องค์นี้นะครับเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ หลังยันแบบนี้เป็นภาษาขอมนะฮะนี่นะปื๊ดไปนี่เนี่ยดูออกไซด์นะฮะดูธรรมชาติดูเขม่าขี้เบ้าควันไฟ เป็นงานหล่อโบราณแบบนี้นะฮะก้านช่ออยู่นี่นี่ก้านช่อเห็นไหมเห็นก้านช่อไหมนะครับ เห็นก้านช่อไหมนี่รอยตะไบก้านช่อเห็นไหมนะฮะอันนี้ปีลึกนะปีประมาณสองสี่ห้าเจ็ดถึงหกศูนย์นะฮะนะครับ อันนี้เข้ากล้องใหญ่แล้วนะนะฮะวันนี้ สี่พัน เท่านั้นนะ รายการนี้นะนี่นะครับ แตกหมดแล้วนะครับ แตกกระจายหมดแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโอ้โหปื๊ดนี่หนูบวมฟูปูดนูนเป็นเม็ดข้าวสารเลยนะครับนะดูดิดูแก้มเนี่ยโอ้โหดูออกไซด์นะเนี่ยเป็นเสี้ยนเป็นเม็ดข้าวสารนะฮะปูดนูนเห็นไหมปูดนูนบวมฟูเห็นไหมนี่คือกายภาพนะครับ ที่ผ่านกาลเวลา องค์นี้นะครับ เปิดแบ่งที่ สี่พัน เท่านั้นนะ สี่พัน เท่านั้นนะฮะนี่นะฮะอ่ารุ่นแรกๆเลย รุ่นแรกๆเลย วัดบ้านแหลม